สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะพามาดูงานนะครับ ขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ จะกำไว้นะครับเราจะใช้คาถานะครับ ในการขัดใสนะครับ ผ้าปิดไว้ครับ นะโมจงใสธัมโมจงใส สังโฆจงใส ใสด้วยอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ มาดูกันนะครับ นะครับ เมื่อเราทำสมาธิได้ดีแล้วนะครับคราวนี้เราเสกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเปิดผ้าดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่างานจะเป็นอย่างไรนะครับ หนึ่งสองสาม ฟุบพระยังอยู่เหมือนเดิมครับ นี่ครับใสเลยครับ สมแล้ว ที่ได้ร่ำเรียนมา เป็นเวลาร่วมสิบปี วันนี้เราทำได้แล้วครับ คาถานี้เอาไปทดลองทดสอบกันได้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่เสียเวลามารับชม